อาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาตัดผม
น้องเฉาก๊วยนะครับ น้องมีปัญหาเห็บหมัดนะ
ไม่ต้องถอดอันนี้นะเดี๋ยวหน้าเดี๋ยว
แต่ก่อนเห็บหมัดเยอะมากเลย พี่ช่างก็เลยนัดให้ตัดขนแล้วก็กำจัดเห็บหมัดเดือนละครั้งนะครับ เพื่อที่จะลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้ามีเห็บหมัดอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะกลับมาขึ้นใหม่อีกนะ เพราะฉะนั้นควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วย แล้วก็ควรใช้ยาป้องกันเห็บหมัดให้กับน้องหมาของเราไว้ด้วยนะครับ จะเป็นแบบกินแบบฉีด หรือว่าเป็นแบบหยดหลังก็ได้นะ อย่างใดอย่างหนึ่งตามระยะเวลาที่ยานั้นกำหนดนะครับ แล้วก็อาจจะสลับวิธีการใช้ สมมติว่าเดือนนี้ให้กินแล้วก็มันคุมได้หนึ่งเดือนนะครับ เดือนหน้าเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบหยดหลังนะครับ พอครบหนึ่งเดือนตามที่ยาป้องกัน ก็จะเปลี่ยนวิธีการอาจจะเปลี่ยนเป็นฉีดรอบหน้านะครับ อันนี้คือการสลับเพื่อไม่ให้เห็บหมัดดื้อยานะครับ ถ้าเห็บหมัดดื้อยาแล้วมันอาจจะควบคุมเห็บหมัดไม่ได้นะ แล้วก็ควรจะฉีดสเปรย์กำจัดแมลงสาบนะครับ รอบๆบ้านกำจัดพวกเห็บหมัดที่แอบซ่อนอยู่ตามซอกตามมุมต่างๆนะครับ แต่ควรจะเอาสุนัขของเราออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ เอาสุนัขเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนที่จะฉีดสเปรย์กำจัดแมลงสาบนะครับ โอเคครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเฉาก๊วยตัดขนกำจัดเห็บหมัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นน้องมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจด้วยนะ ใจเย็นลูก ต้องใส่โคล่าไปด้วยนะ เพราะว่าน้องกัด เขามีเห็บหมัดเดี๋ยวพี่ช่างจะแช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้นะครับ ตัดขนสั้นก่อนแล้วก็อาบน้ำแช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดครับ โอ้ยลูกหายใจเบาๆค่อยๆค่อยๆเรากำลังอาบน้ำให้กับ น้องเฉาก๊วยนะครับ หลังจากที่พี่ช่างโกนขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องมีเห็บหมัดด้วยพี่ช่างก็เลยจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยในการลดเห็บหมัด ปรับสภาพผิวหนังและขน แล้วก็ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดด้วยนะครับ มีเห็บหมัดเต็มเลยนะ เราควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดหยอดให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เห็บหมัดขึ้นตัวสุนัขและแมวของเรานะครับ จะเป็นแบบกินแบบฉีดหรือว่าจะเป็นแบบหยดหลังก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตามระยะเวลาของยานั้นกำหนดนะ แล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องหมาน้องแมวออกไปกำจัดเห็บหมัด ที่อยู่รอบๆบ้านด้วยนะครับ โดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นรอบๆบ้านก็ได้ครับ แต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะครับ เราควรจะเอาสุนัขและแมวของเราออกก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ในการลดเห็บหมัดให้กับน้องหมานะ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ เฉาก๊วย